มาค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเดียอีกครั้งนะคะ ในช่อง Perfume Diary วันนี้มาในแนวสดใสร่าเริงขนาดนี้นะคะ น้ำหอมตัวนี้ที่เราจะมารีวิว เขามีชื่อว่า Loubiedoo ค่ะ Loubiedoo จากบ้าน Christian Louboutin ใครเคยเห็นกันแล้วบ้าง Christian Louboutin เนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกเลย เนื่องจากเขาทำรองเท้าที่ส้นพื้นเป็นสีแดง ดารานักแสดงต่างๆ เวลาเขาไปงานเนี่ย เขาจะเลือกใส่รองเท้า Christian Louboutin ซึ่งมันมีความเก๋ มันความโดดเด่นในรองเท้าของเขาเนี่ย เขาไม่ได้ทำแค่รองเท้าอย่างเดียวนะคะ Christian Louboutin เนี่ยยังทำเครื่องสำอางแล้วก็น้ำหอม ใช่ค่ะ น้ำหอมของเขาเนี่ยก็จะหน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้เลย ขวดของเขานะคะ สีแดงสวยมาก แล้วมีน้ำหนักที่เรียกว่าหนักมาก คุณสามารถใช้เป็นอาวุธทุบหัวคนสามารถแตกได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยหนักมากจริงๆ ดูขวดหัวของเขานะคะ เป็นรูปแมวน่ารักมากๆ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ลิปสติกนะคะ เป็นน้องแมวนำโชค ถ้าใครเคยรู้จักน้องแมวจากญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ น้องแมวนำโชคนั่นเอง ขวดของเขาเนี่ย 90 ml ราคาจะอยู่ที่ 320 เหรียญนะคะ Christian Louboutin เนี่ยเขาทำน้ำหอมออกมา ลายของเขาเนี่ยจะไม่ได้มีวางขายทั่วไป เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะยังมีที่ Saks Fifth Avenue ตอนนี้เขาเอาออกไปแล้ว ที่เมืองไทยไม่แน่ใจนะคะว่ามีที่ไหนบ้าง แต่เหมือนเคยเห็นว่ามีน้ำหอมตัวนี้อยู่นะ บ้าน Louboutin เนี่ยเขาเพิ่งทำน้ำหอมมาได้ไม่กี่ปีนะคะ ตัวนี้เปิดมาในปี 2020 ระดับความเข้มข้นของเขาเนี่ยเป็น EDT โน้ตหลักๆของเขานะคะมีแค่ 3 ตัวเท่านั้นก็คือสตรอเบอรี่กุหลาบแล้วก็ไม้ซีดาทีนี้เราไปฉีดพร้อมๆกันเลยค่ะ คือมันเปิดมาเป็นกลิ่นเบอร์รี่อะถ้าคุณยังไม่ได้อ่านโน้ตนะว่าเขาเป็นอะไรอะคุณจะสามารถบอกได้เลยว่ามันเป็นเบอร์รี่สีแดงๆสดๆฉ่ำๆตัวเนี้ยกลิ่นมันน่ารักมากๆเลยกลิ่นมันมีความใสมันมีความโปร่งนะคะ มัน airy มันไม่ทึบมันไม่แน่นนะ มันสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายมากๆเลยอะมันไม่ต้องไต่บันไดดมอะบางคนอาจจะนึกถึงเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ถ้าไม่ได้อ่านก็จะไม่รู้ว่าคือสตรอเบอรี่นั่นเอง แต่กลิ่นที่เราได้รับชัดๆเลยมันคือกลิ่นกุหลาบค่ะ กลิ่นกุหลาบเนี่ยเป็นตัวเด่นเป็นตัวชูโรงในน้ำหอมตัวนี้เลย พอมัน dry down ลงไปแล้วอะมันจะไปเจอกับไม้ซีดาซึ่งให้ความอบอุ่นนะคะ แต่ว่าบนผิวเราเนี่ยไม้ซีดาแทบจะไม่ออกเลย มันจะได้เป็นกลิ่นเบอร์รี่กับกลิ่นกุหลาบยาวไปจนถึงช่วงท้ายเลยค่ะ กลิ่นกุหลาบที่คุณจะได้บนตัวนี้นะ มันเป็นกุหลาบที่อ่อนเยาว์มันเป็นกุหลาบที่ไม่แก่ แล้วมันเป็นกุหลาบที่สดชื่น สดใสทำให้คุณรู้สึกว่ามันช่วยปรับโหมดความรู้สึกของคุณได้ มันจะช่วยทำให้คุณรู้สึกว่าเราดูเด็กลงไปได้ค่ะ เหมาะกับผู้หญิงมากกว่า น้ำหอมตัวนี้เหมาะมากกับการใช้งานช่วงสปริงแล้วก็ช่วงซัมเมอร์ อย่างเมืองไทยเนี่ยก็สามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้เช่นกัน ในเรื่องของความทนนะคะ ตัวนี้ไม่ทนเลยจ้ะ อยู่ที่ประมาณ 4-6 ชั่วโมงเท่านั้น แล้วชั่วโมงแรกๆของเขาเนี่ยจะกระจายแค่รอบๆตัวนะคะ แล้วมันก็จะเป็นกลิ่น ผิวติดตัวไปจนถึง 4-6 ชั่วโมง แล้วก็จะหายไปเลย ใส่ไปไหนได้บ้าง ไปออฟฟิศเพื่อนไม่ด่าแน่นอน ตัวนี้กลิ่นไม่รบกวนใครนะคะ ไปเที่ยววันสบาย casual ไปเดินห้าง ไปเดินตามคาเฟ่กลิ่นนี้คือสบายมาก กลิ่นมันเหมาะกับวันพักผ่อน มันเหมาะกับวันสบาย ตัวนี้ไปคลับ ไปผับ ไป dance ไม่ใส่ไปนะคะ ไม่กระจาย ไม่ตะโกน ไม่มีใครได้กลิ่นคุณอย่างแน่นอน ใส่ไปเดทได้ไหม ใส่ไปเดทตอนกลางวันได้ มันเป็นกลิ่นที่อ่อนๆนะคะ แล้วคู่รักของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้กลิ่นสักเท่าไหร่ อาจจะต้องอัดสเปรย์ไป ถ้าจะเลือกใส่ไปเดท แนะนำเป็นเดทแรกๆนะคะ แล้วน่าจะทำให้คู่ของคุณประทับใจในตัวคุณได้ไม่น้อย มันเป็นกลิ่นที่อ่อนโยนสดใสร่าเริง ถ้าคุณมีบุคลิกแบบนั้น ลองไปหากลิ่นนี้ดมดูนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้ everyday use เลย มันเป็นกลิ่นที่สบายจมูกไม่หนักไม่แน่นจนเกินไป น้ำหอมกลิ่นนี้นะคะ เหมาะกับผู้หญิงที่มีอายุสักประมาณ 20 ขึ้นไปก็สามารถใช้กลิ่นนี้ได้แล้ว ตัวนี้ blind buy ได้ไหม จริงๆอะ blind buy ได้ แต่ด้วยราคาของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูง ลองไปหาดมดูก่อนนะ ตัวนี้ส่วนตัวชอบนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อกลิ่นของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดู unique มาก แต่ขวดนะ ด้วยตัวขวดของเขาเนี่ยคือสวยงามมากๆจริงๆ มันดูเก๋ มันดูเป็นสาวแฟชั่นแบบนั้น จบการรีวิวน้ำหอม Loubiedoo จากบ้าน Christian Louboutin กันลงไปแล้ว ใครเคยใช้ ใครเคยดม ใครมีตัวนี้ คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างบ้างนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจน้ำหอมตัวนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไปแล้วสำหรับตัวนี้เงินเหลือแล้วค่อยซื้อนะคะ